ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มากับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ สามสิบสี่ แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลยแต่ถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละช่างพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มสปอยตอนที่ สามสิบสี่ กันครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับก่อนที่งานประลองจะเริ่มขึ้นพวกหวังตงที่เห็นว่าคนมาเชียร์มากมายถึงขนาดนี้หากพวกเขาแพ้ในรอบคัดเลือกแล้วก็เกียรติยศของโรงเรียนได้ป่นปี้แน่อาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกกับทุกคนพวกเจ้าไม่ต้องลนลานไปยิ่งมีคนเฝ้ารอมากเท่าไหร่นั่นแหละคือเกียรติยศของพวกเราระหว่างนั้นมาเซลเทาก็ออกมาเสริมว่าครั้งก่อนเธอก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันและเธอขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าคู่ต่อสู้น่ะยิ่งตื่นเต้นและลนลานกว่าพวกเราเป็นร้อยเท่าเพราะพวกเราเนี่ยคือสื่อไลเคอร์ยังไงล่ะทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็มีกำลังใจฮึกเหิมและรวมพลังกันอาจารย์โจอีก็ได้บอกแบบแผนในการต่อสู้และในการต่อสู้รอบคัดเลือกนี้เธออยากจะให้เพกหัวหวีเฮาใช้ทักษะที่สองมากกว่านั่นก็คือทักษะภาพลวงตานั่นเองไม่นานกรรมการก็ได้เรียกตัวของนักเรียนทั้งสองฝ่ายพอพวกเพกก้าวลงมาในสนามทุกคนรอบๆข้างนั้นก็ต่างส่งเสียงเชียร์ให้กับโรงเรียนสื่อไลเคอร์ดูจากสถานการณ์แล้วโรงเรียนสื่อไลเคอร์เนี่ยน่าจะยิ่งใหญ่น่าดูแต่ในเวลาเดียวกันนั้นองค์ราชากับโรงเรียนอื่นๆนั้นก็มีแต่ความแปลกใจพวกเขาไม่มีทางรู้ได้เลยว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์กำลังคิดอะไรอยู่กันแน่เหตุใดจึงไม่ส่งตัวหลักมาในงานประลองแต่กลับส่งตัวสำรองมาแทนแบบนี้มันดูถูกกันเกินไปแล้วนี่มันรอบคัดออกนะเฮ้ยระหว่างนั้นเปยๆก็ได้เข้ามาให้กำลังใจกับทุกคนว่าในรอบนี้ไม่เพียงแต่พวกเขาจะต้องชนะแต่ว่าจะต้องชนะอย่างงดงามด้วยพวกเรามาต่อสู้เพื่อความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ของพวกเรากันเถอะหลังจากนี้ข้าก็ฝากเจ้าด้วยนะฮั่ววีเฮาเวเฮาที่ได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าตอบรับและบอกให้ทุกคนไปยืนประจำตำแหน่งตัวเองได้เลยไม่นานคู่ต่อสู้ของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ก็ได้ลงสนามนั่นก็คือโรงเรียนเทียนหมิงหลังจากเสียงประกาศประลองได้ดังขึ้นพวกโรงเรียนเทียนหมิงก็รีบจัดทัพเพื่อต่อสู้โดยจะเป็นทัพแบบ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เป็นขบวนทัพแบบดั้งเดิมเลยครับที่ลุกและรับได้องค์ราชาที่เห็นแบบนั้นก็กล่าวชมว่าเป็นกระบวนท่าที่ดีดูท่าแล้วพวกนี้ก็คงจะไม่ได้เตรียมตัวมาตายเพียงเท่านั้นแต่ในตอนนั้นเขาก็ได้เหลือบไปเห็นขบวนทัพของโรงเรียนสื่อไลเคอร์เลยครับทำเอาองค์ราชาที่เห็นแบบนั้นก็ต้องตกใจและแปลกใจในเวลาเดียวกันเพราะคนที่อยู่แนวหน้านั้นกลับมีชายเพียงคนเดียวเท่านั้นส่วนอีกหกคนที่เหลือกลับไปอยู่ข้างหลังหมดนั่นมันขบวนอะไรกันแน่ไม่นานหวีหาวนั้นก็ได้ก้าวขึ้นมาข้างหน้าเพียงคนเดียวคู่ต่อสู้ที่เห็นแบบนั้นก็ต่างคิดว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์คงจะดูถูกพวกเขาเกินไปแล้วหัวหน้าทีมก็ได้บอกให้ลูกทีมรีบเปิดใช้วงแหวนวิญญาณแหละฮะโดยแต่ละคนก็มีวงแหวนพันปีแทบทุกคนเลยครับวีหาวที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มเปิดใช้ทักษะวิญญาณที่สองก่อนที่เขาจะเริ่มปล่อยวงแหวนวิญญาณแสนปีออกมาทำเอาทุกคนทั่วทั้งสนามนั้นก็ถึงกับตกตะลึงเพราะวีหาวเนี่ยไม่ได้เอาออกมาเพียงแค่วงเดียวเท่านั้นเขากลับมีวงแหวนแสนปีถึงสองวงทว่าวงแหวนแสนปีของวีหาวก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะมันยังค่อยๆเพิ่มขึ้นมาอีกทีละวงจนตอนนี้ก็สี่วงไปแล้วมาถึงจุดนี้ทุกคนก็ถึงกับสั่นผวากับแรงกดดันที่เพลงนั้นปล่อยออกมาไม่นานวงแหวนแสนปีวงที่ห้าก็ได้ปรากฏคู่ต่อสู้ที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับล้มทั้งยืนแหละฮะแค่นี้ยังไม่พอหรอกนะว่าแล้ววีฮาวก็ได้เอาวงแหวนแสนปีวงที่หกออกมาองค์ราชาที่เห็นแบบนั้นตอนนี้ก็ถึงกับนิ่งเฉยไม่ได้ วงแหวนแสนปีถึงหกวงเชียวหรือนี่มันปีศาจระดับใดกันแน่อย่าว่าแต่องค์ราชาเลยครับเพราะโรงเรียนอื่นๆนั้นก็นั่งไม่ติดเบาะเช่นเดียวกันพอพวกศัตรูเห็นวงแหวนที่หกนี้พวกเขาก็ไม่คิดจะยอมแพ้เลยครับและรีบตั้งขบวนเพื่อตั้งรับโดยเหตุนั้นมันก็ทำให้เข้าแผนเพกพอดีเพราะว่าเขารอพวกศัตรูมารวมกลุ่มเพื่อตั้งรับอยู่แล้วก่อนที่วีฮาวจะได้สลายวงแหวนทั้งหกวงนั้นออกทำให้คู่ต่อสู้ที่เห็นแบบนั้นก็ต่างมึนงงว่าเพกนั้นคิดจะทำอะไรกันแน่ไม่นานหวังตงนั้นก็ได้มาอยู่ข้างหลังของวีฮาวพร้อมๆกับที่พวกเขาได้ใช้ท่าประสานความโรยราในแสงจรัสโดยการโจมตีนั้นเพียงการโจมตีเดียวคู่ต่อสู้ทั้งเจ็ดคนก็ได้กลายเป็นรูปปั้นสีทองไปจนหมดแนวป้องกันที่พวกเขาสร้างขึ้นมานั้นไม่สามารถป้องกันท่านี้ได้เลยแม้แต่น้อยเรียกได้ว่าสมาชิกคนอื่นๆของสื่อไลเคอร์เนี่ยแทบจะยังไม่ทำอะไรเลยด้วยซ้ำคู่ต่อสู้ของพวกเขานั้นก็แพ้ไปจนหมดซะแล้วและชัยชนะในรอบแรกนี้ก็เป็นของโรงเรียนสื่อไลเคอร์กรรมการก็อึ้งจนแทบลืมประกาศก่อนที่เธอจะตั้งสติได้แล้วรีบป่าวประกาศบอกกับทุกคนว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์เป็นฝ่ายชนะเมื่อได้รับชัยชนะมาแล้ววีฮาวก็ได้ป่าวประกาศบอกกับทุกคนว่าจงจำไว้ให้ดีพวกข้านั้นคือสื่อไลเคอร์และข้ามาจากสำนักถังคนดูที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างส่งเสียงเชียร์แหละครับอาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นก็ภูมิใจไม่น้อยหลังจากนั้นพวกเพศก็ได้เดินลงจากเวทีอาจารย์โจอีก็แซวว่าลงมือโหดเหี้ยมไปแล้วนะวีฮาวก็ได้หันกลับมาบอกกับอาจารย์โจอีว่าเขาน่ะออมมือให้แล้วไม่ฉะนั้นคู่ต่อสู้คงได้ตายไปหมดแล้วล่ะอาจารย์โจอีก็ได้ถามกลับว่าจะดูการต่อสู้ของคู่อื่นๆไหมแน่นอนว่าเพจของเราก็ได้ปฏิเสธมันไม่มีอะไรให้พวกเราต้องดูหรอกทางด้านโรงเรียนเทียนหมิงเนี่ยก็ถึงกับเสียใจเลยครับที่ต้องมาเจอกับพวกปีศาจอย่างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นรอบแรกทางด้านพวกเพศก็ได้เดินออกมาจากสเตเดียมอย่างงดงามพร้อมกับกองเชียร์รอบๆข้างที่ส่งเสียงเชียร์ไม่หยุดหลังจากนั้นพอกลับมาถึงโรงแรมพวกเพศนั้นก็หมดสติไปทันทีอาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีละฮะว่าการต่อสู้รอบเมื่อกี้เนี่ยพวกเพศคงจะใช้พลังวิญญาณไปจนหมดเกลี้ยงแน่แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังคำนึงถึงศักดิ์ศรีและเกียรติยศของโรงเรียนสื่อไลเคอร์พวกเขาจึงได้ฝืนตัวเองเพื่อไม่ให้สลบจนมาถึงตอนนี้แต่ว่าด้วยเหตุนี้โรงเรียนสื่อไลเคอร์ของพวกเราในรอบคัดออกนี้ก็รอดแล้วทางด้านไปเปิดก็ได้กล่าวชมว่าทักษะของวีหานั้นยอดเยี่ยมยิ่งอันดับแรกก็ใช้วงแหวนแสนปีเพื่อขู่คู่ต่อสู้พวกเขาที่ตื่นตระหนกมากก็โดนจัดการโดยขบวนท่าเดียวอาจารย์โจอีก็กล่าวเสริมอีกว่ากลยุทธ์ผสานของวีหาและหวังตงในครั้งนี้รุนแรงมากกว่าปกติเธอเกรงว่าทั้งสองคนน่าจะบรรลุไปถึงขั้นสูงสุดของทักษะผสานวิญญาณยุทธเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในค่ำคืนนั้นหวังตงที่ตื่นขึ้นมาและเห็นว่าเพกนอนอยู่ด้วยกันบนเตียงเดียวกันเนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยครับและซัดวีหาจนตกเตียงไปเพกก็ตื่นขึ้นมาแบบไม่รู้เรื่องเพราะหลังจากที่เขาชนะแล้วเขาก็หมดสติไปเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามานอนเตียงเดียวกับหวังตงได้ยังไงแต่ว่าทำไมเจ้าต้องโกรธข้าด้วยล่ะเนี่ยไหนๆพวกเราก็เป็นผู้ชายด้วยกันและจะมีอะไรเสียหายล่ะก่อนที่ในตอนนั้นทั้งสองจะนึกขึ้นมาได้ว่าพวกเขาสามารถชนะในรอบคัดออกแล้วทำให้พวกเขาทั้งสองก็ดีใจจนลืมโกรธกันซะงั้นและเมื่อชนะในรอบคัดออกได้แล้วรอบต่อไปนี่ก็จะเป็นรอบแบบหมุนเวียนซึ่งจะเริ่มขึ้นในอีกสามวันข้างหน้าเพกเราก็ดีใจไม่น้อยเลยครับเพราะแบบนั้นก็หมายความว่าพวกเขาสามารถถ่วงเวลาให้กับพวกหมาเสี่ยวเถาได้แล้วแต่ถึงกระนั้นก็จะมาหยุดนิ่งและประมาทไม่ได้วีฮาวก็ได้ชวนหวังตงไปฝึกและเพิ่มพลังวิญญาณต่อวีฮาวเขาก็ไม่นึกเลยเลยครับว่าเขาจะได้ลงแข่งงานประลองเจ็ดสัตว์ประหลาดนี้ด้วยและที่สำคัญเขาก็สามารถชนะในรอบแรกมาได้นี่คงจะเป็นจุดเริ่มต้นครั้งใหม่สินะเพกเขาก็ได้นึกถึงแม่ที่อยู่บนสวงสวรรค์แล้วฮะแน่นอนว่าเขาจะไม่หยุดนิ่งเพียงเท่านี้แน่หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ณตอนนี้ทั้งโรงเรียนก็รู้ข่าวเรื่องที่เพกสามารถเอาชนะรอบแรกมาได้แล้วแหละครับทำเอาทุกคนในโรงเรียนนั้นก็ต่างดีใจกันไปด้วยทางด้านทางยานเนี่ยก็ได้รับจดหมายมาจากเป่ยเป่ยและพวกพระเอกทางยานที่เห็นแบบนั้นเธอก็ดีใจและเศร้าใจในเวลาเดียวกันเพราะถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไป สำนักถังเองก็คงจะกลับมายืนได้ในสักวันหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้พวกเป่ยๆนั้นทิ้งห่างเธอไปเรื่อยๆเพราะมีเพียงแค่เธอที่ย่ำอยู่กับที่ตัดภาพมาที่พวกอาจารย์โจอีหลังจากที่กลับมาจากการซื้อของอาจารย์โจอีก็ได้บอกกับนักเรียนทุกคนว่าเธอได้ไปดูการแข่งขันของโรงเรียนอื่นๆมาแล้วซึ่งก็เพราะว่าในรอบแรกนั้นทุกทีมก็ต่างเอาชนะมายากลำบากแม้แต่โรงเรียนสุริยันจันทรานั้นก็ยังเอาชนะมาได้ยากลำบากและมีเพียงแค่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ของพวกเราเท่านั้นที่ชนะมาอย่างง่ายดายและงานประลองรอบหมุนเวียนนี้เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วดังนั้นอาจารย์โจอีจึงอยากจะเตรียมรายละเอียดให้กับทุกคนทราบอันดับแรกอาจารย์โจอีก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจทักษะวิญญาณของกันและกันซะก่อนโดยหวีห่าวหวังตงและเสี่ยวเสี่ยวทุกคนก็คงได้เห็นกันไปแล้วและมีเพียงแค่สารซื่อใช่โถและก็เจียงนานๆที่อาจารย์นั้นยังไม่ค่อยเห็นทักษะมากนักอาจารย์โจอีก็ได้ถามถึงทักษะของพวกเขาทั้งสามละฮะเจียงนานๆก็ได้บอกว่าทักษะของเธอนั่นก็คือวิญญาณกระต่ายอรชรโดยรวมแล้วมันก็เหมือนกับเสี่ยวอู่ที่เป็นเจ็ดสัตว์ประหลาดรุ่นแรกของโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั่นแหละแต่มันต่างกันอยู่ที่ว่าของเสี่ยวอู่เนี่ยจะเน้นไปทางการโจมตีแต่ว่าของเจียงนานๆนั้นจะเน้นไปทางความเร็วซะมากกว่าส่วนของสวีซานซื่อนั้นสามทักษะแรกนั้นล้วนแต่เป็นการป้องกันและทักษะที่สี่ของสวีซานซื่อเนี่ยคนดูอย่างเราๆเนี่ยก็ยังไม่รู้นะนะเพราะสวีซานซื่อเนี่ยดันไปกระซิบแค่บอกทีมเท่านั้นไม่บอกคนดูอย่างพวกเราให้รู้ด้วยหลังจากนั้นอาจารย์โจอีก็ได้ถามทักษะของไช่โถเห็นอาจารย์ฟานบอกว่าไช่โถนั้นไม่ได้มีเพียงแค่พรสวรรค์ทางด้านอาวุธเท่านั้นใช่ไหมแต่ยังมีวิญญาณยุทธสายอาหารที่ยอดเยี่ยมอีกไช่โถที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้โชว์ทักษะวิญญาณของตัวเองให้ดูซึ่งก็เป็นการสร้างอาหารเพื่อเสริมกำลังนั่นแหละครับโดยจะสามารถ buff ได้ถึงหนึ่งส่วนของพลังหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองรูปหน้าหมีเนี่ยจะเป็นการ buff เพิ่มพลังจิตหน้าสิงโตจะเป็น buff พลังกายช้างพลังป้องกันและหมีสีม่วงเนี่ยเป็นพลังวิญญาณนะนะอาจารย์โซอีที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเลยครับและแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาสามารถเพิ่มได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะหรือระหว่างนั้นต้าเหยาเหิงก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าสาขาวิญญาณยุทธพลาดของเดไปอีกหนึ่งคนเล่าสินะชายโถที่ได้ยินแบบนั้นก็ถ่อมตัวเลยครับเพราะสำหรับเขาแล้วยังเทียบไม่ได้กับนักเรียนปีสองที่มาจากสำนักหอแก้วเก้าสมบัติไม่ได้เลยด้วยซ้ำทักษะเพิ่มระดับของเขาน่ะเรียกได้ว่าร้ายกาจมากอาจารย์จุยก็กล่าวว่าเรื่องนั้นไม่เป็นเรื่องจริงเลยถึงแม้ว่าหอแก้วเก้าสมบัตินั้นจะแข็งแกร่งก็จริงและสามารถเพิ่มพลังได้มากกว่าแต่ก็ใช่ว่าทักษะของไช่โถนั้นจะด้อยกว่าจะว่ายังไงดีเลยครับมันถนัดไปคนละแบบนะอย่างเช่นหอแก้วเก้าสมบัติเนี่ยจะเน้นไปทางด้านการประลองซะมากกว่าเพราะการจะเพิ่มพลังได้แต่ละครั้งเนี่ยผู้ใช้พลังจะต้องใช้พลังณตอนนั้นเลยผิดกับของไช่โถนะครับเพราะว่าไช่โถเนี่ยสามารถสร้างและนำไปใช้ทีหลังได้ก็คือเหมาะกับการไปใช้กับกองทัพนั่นแหละแต่เป็นว่าทักษะของไช่โถนั้นก็เอาไว้ศึกษากันทีหลังเพราะในตอนนี้อาจารย์จุยอยากจะอธิบายในรอบต่อไปให้กับพวกเพกทราบซะก่อนโดยทีมที่ผ่านมาในรอบคัดออกทั้งหมดเนี่ยมีหกสิบเจ็ดทีมและในรอบหมุนเวียนนี้จะแบ่งออกเป็นกลุ่มละแปดทีมซึ่งหน้าที่ของพวกเพกนั้นจะต้องถ่วงเวลาให้จนถึงรอบที่สี่เพราะว่าในรอบนั้นหลิงหลัวเฉินจะสามารถฟื้นพลังโจมตีขึ้นมาได้ส่วนต้าเหยาเหิงกับหม่าเสี่ยวเถาเนี่ยก็ต้องเป็นรอบที่หกนู้นนะนะและการประลองแบบหมุนเวียนนี้จะแบ่งออกเป็นสามประเภทแต่ไม่ว่าจะจับได้ประเภทไหนก็แล้วแต่อันดับแรกพวกเราจะต้องพยายามไม่ให้ฮั่วหวีเฮากับหวังตงลงมือวิถีทหารใช้ภาพลวงตาปลอมก็ทำให้เป็นจริงซะเรื่องจริงก็สามารถทำให้เป็นกลลวงได้ถ้าเป็นแบบนั้นใครจะแน่ใจได้ล่ะว่าหกวงแหวนแสนปีที่ฮั่วหวีเฮาแสดงออกมานั้นเป็นของเขาจริงหรือว่าของปลอมกันแน่และหลังจากที่ประชุมกันเสร็จพวกเพกที่ออกมาจากห้องก็ได้เจอกับหนุ่มคาวบอยคนนี้เลยครับโดยเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายกับฮั่วหวีเฮาและแนะนำชื่อตัวเองว่าเขานั้นมีชื่อว่าเสี่ยวหงเฉินพร้อมกับชูนิ้วโป้งลงให้กับพวกพระเอกและบอกให้พวกพระเอกจำชื่อเขาเอาไว้ให้ดีหวังตงที่เห็นแบบนั้นก็โกรธมากเลยครับและจะเข้าไปซัดแล้วแต่ยังดีที่เพจของเรานั้นห้ามเอาไว้ซะก่อนวีเฮาก็ได้เข้าไปบอกกับเสี่ยวหงเฉินว่าคำพูดแบบนั้นน่ะเอาไว้ถึงรอบชิงค่อยพูดกันละกันว่าแล้วเขาก็ได้เดินจากไปทันที หวังตงก็สงสัยเลยครับว่าทำไมถึงห้ามเขาไม่ให้เข้าไปซัดไอเสี่ยวหงเฉินนั่นวีฮาวก็ได้บอกกับหวังตงว่าหวังตงน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเสี่ยวหงเฉินผู้นั้นหรอกเพราะว่าวีฮาวได้ใช้จิตตรวจจับดูแล้วและพบว่าเสี่ยวหงเฉินคนนั้นเนี่ยเป็นราชาวิญญาณที่มีห้าวงแหวนหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเรื่องจริงงั้นเหรอทั้งๆที่เขาคนนั้นก็คงจะอายุเท่าเราแท้ๆเพศก็ได้เตือนกับหวังตงว่าอย่าได้ดูถูกโรงเรียนวิศวกรของสุริยันจันทราไปถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาจะเป็นตัวสำรองของโรงเรียนก็เถอะอีกห้าปีเขาก็จะเป็นตัวจริงเหมือนกับพวกเราและในครั้งนั้นพวกเราคงได้เผชิญหน้ากับเขาแน่เอาคืนตอนนั้นก็ยังไม่สายหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมรับสิ่งที่เพกพูดแหละครับทางด้านเสี่ยวหงเฉินในตอนนี้ก็ได้สยายยิ้มออกมาหัววีเฮาอย่างนั้นสินะแหมน่าสนใจซะจริงๆจบตอนที่สามสิบสี่เอาละครับผมก็จบไปแล้วครับกับตอนที่สามสิบสี่ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นะเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ See you ครับผม